ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่กับ Abosscraft ใน Server Fullbring dot dot อะไรนะ ลืมแล้ว
คอมมันไป
ช่างมันเถอะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผม
ไปบอมไปเล่นเลย
ก็นี่ผมก็มาเล่นใน Shooter ใช่ไหมบอส
ใช่ใช่นี่เป็นเซิร์ฟเวอร์ Fullbring นะครับ
Fullbring เออ Fullbring dot อะไรนะ ลืมละช่างมัน
Fullbring นำเอง
บอสมานี่บอส
อ๋อ เกิดมาก็ตายเลย
อันนี้ก็เลือกอาชีพ ต้องเออ
โอเค ตอนนี้ผมเล่นสาย
เป็น
Silent Killer
แล้วเล่น spy ดีกว่า
เย้ฆ่าได้ตัวหนึ่งหรือเปล่าไม่ได้เลยสักนิด ไม่รู้อะ
spy ครับ spy
อ๋อเออเดี๋ยวเพิ่งใจเย็นเพื่อนเราแหลกอยู่ โอ้โหแม่งมีระเบิดเว้ย
แล้วแหละ
เชี่ยเชี่ยเชี่ยแม่งมีระเบิด
ฆ่าไม่ได้เลย เราฆ่าไม่ได้
โอ้โห
spy มันคือโดนลาดอะเมื่อกี้
ตาย <laughs> ไว้ได้คิวหนึ่งรอบเฮ้ยได้คิวหนึ่งครั้งละ
โดนลาดอะ
ตอนนี้ผมก็ได้ใช้สายระเบิดนะครับ
มันเหมือนทีมฟอร์เทส
ไปอีกฮะ
มันเหมือน Team Fortress เลยนะ
ต้ม
คือมันทำให้เหมือน Team Fortress เลยอะ
อ๋อ
ดี
เอางี้เหรอเอาโหมึงเอาอย่างงี้ว่ะมึงเอาอย่างงี้ว่ะ
บอสเคยบอสรู้จักเกม Team Fortress ไหม
โอ้ยกูเล่นประจำเออ
Team Fortress อะ
ตอนนี้ผมจะลองเล่นสาย spy ดูนะครับ
เรียเราได้เอาไม่ได้คิดว่ะ
spy มันน่าจะล่องหนได้นะเว้ยมันจะจะโอเคกว่านั้นอะ
เอ๊ะเราดิวแล้วเพื่อน หรือเปล่า
ได้ไอตอนนั้นเองเหรอกูคิวได้ต้องนานแล้วเพื่อน
เราได้คิวหนึ่งแล้วเนี่ย
ได้ได้กูได้สองคิวแล้วเนี่ย
ไม่รู้ช่างเราได้ยัง
ฮัลโหล it's me oh fuck it fuck it oh วีอ๋อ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 
บอสอยู่ไหนเราอยู่โรงศพ
กูจะตายกูจะตายแล้วชิบหาย
บอสอยู่ไหน
กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกูจะตาย
บอสมาอยู่ด้วยกันไหม เราอยู่โรงศพอะ
ไม่รู้อะ เราอยู่ตรงไหนสักแห่งก็ไม่รู้ว่าเพื่อน อ๋อแหลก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 เว้ย
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ตกโลกตกแมป
ตื้อดื้อ
โอ้โอ้ no no
อ๋อ แหลกเว้ย ไม่กระสุนหมด
มา
เออตาย
ฟันตบนี้
ตอนนี้ผมเป็นสายแทงนะแล้วก็แบบเดินโคตรช้าเลยอ่ะอ๋อ
ไอ้ห้าคืออันไหนวะ
อันไหนก็ได้โอ้โหบอมตอนนี้เราแบบเดินโคตรช้าเราเป็นสายแทงอ่ะ
ไอ้ห้าคือยังไงอ๋อไอ้ห้าเราเราไปเลือกไอ้หนึ่งเฉยเลย
เออ อ๋อ
แล้วเรา เราเลือกไอ้หนึ่งทำไมบอส
ไอ ดี เค ไม่รู้อ๋อ เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอแหลกอยู่นะเว้ย เอาเหรอเอาเหรอเพื่อน เฮ้ย
โหมันไม่ได้ว่ะ
ผมสู้มันไม่ไหวอ่ะ
บอสเลือกไอ้ห้าบอสเลือกอะไร
ผมสู้มันไม่ไหวว่ะเพราะว่าผมเดินช้ามากเลยอ่ะ
บอสอยู่ไหน บอสเราตกโลก บอสอยู่ไหนบอส
เน่เน่ได้แล
เราตายสามแล้ว
้วโอเค ผมจะได้
ไปบอสไปไหน
อันไหนก็ได้บอมเลือกเลย มาสายแท้งเหมือนกันเพื่อน
สายแท้งนี่ สายแท้งนี่อันไหน
อันไหนก็ไม่ทราบ
สติโรบอทเหรอ
ไม่รู้อะ
บัณฑิตนี่
อ๋อ
อะไรวะลืม
เอานี่ไปกิน
แมเมดิชินเราเป็น นักมายากลเนี่ย โอ้ my god
เออ โอ้นายตีรัวๆเลยนะเพื่อน โอ้
Magic Stick นี่ฮะ
โอ้โหอ๋อเจ็บเจ็บเจ็บ
เปิดไปเถอะ โอ้ยเจ็บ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 โอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บ
สายแท้งมันยากมากเลยเล่นยากอะแบบเล่นโคตรยาก
เรารู้ป่าวว่าที่เราใช้จะทำอะไรได้
โอ้ยจะตายแล้ว เออเออ
โอ้ มันสามารถปลังได้เว้ย โคตรเศษ พิเศษอะไรประมาณ
เออกูจะตายแล้ว รู้ว่ากูจะตายแล้ว
เอาง่ายๆอ่ะเราว่า
กูจะตายแล้ว ปึ๊บโอเคนะตอนนี้ผม
โอ้ยแรง
ได้สามคิวแล้วตอนนี้
บอสอย่าฆ่าเรานะเจอเรา เจอเราห้ามฆ่านะเอ็งเกิดในไหนเราเกิด
ไม่รู้ว่าเราเจอใครไม่รู้อะ เอ้ยผมคายบอมว่ะ
เราเกิดใน
เอ้ยผมคายบอม <laughs> ไม่เมื่อกี้เราไม่ได้ตั้งใจ
ไอ้บอมที่ไหนเรายังอยู่ตรงนี้
เอ้าก็
เอ็งยังไม่ฆ่า ทำไมเราตายวะ
กูฆ่ามึงไง
เอ็งฆ่าหัวบอส
ไม่ตอนแรกมันไม่มันแหลกเว้ยกูไม่เห็นไง
แป๊บหนึ่ง เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
บอสรอ บอสอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งรีบบอสอยู่ไหนอะ
จะฆ่ากูกูรู้
ไม่ฆ่า บอสเราเจอนายแล้ว บอสเราเจอนายแล้ว
ใจเย็นๆเฮ้ยอย่าโทษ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 อย่าโทษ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 
บอสเรา หานายแล้ว
อ้าวฆ่ามัน
บอสเราเจอกันแล้ว
ไอสัตว์เลยไอ้แต่ไม่ได้นะครับก็ตอนแรกผมก็ฆ่ามันได้ถือว่าเราแลกกัน ไม่บอม เราจะไม่เราจะไม่สนใจใครนะตอนนี้ ฆ่าทิ้งให้หมดเลยนะ
บอสอันไหน ด้วยกันเนี่ยบอส
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก ไม่บอก
โหบอสเราจะได้เจอกันทีมเราทีมเปล่าทีมไหม
ถ้าทีมเองก็ฆ่าเราอะ
ไม่ฆ่าไม่ฆ่าไม่ฆ่าจริงๆอันนี้ไม่อันนี้จริงๆ
ไม่เชื่อ ชอบตอแหล มีคนอยู่บนหลังคาอ่ะฆ่าทิ้งเลย
สาบานเลย
อ๋อมีคนมาอ๋อเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้โห
บอสบอกมาเอาอันไหน
นายเอาเหรอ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 เอาหู What the freak โอเคนะตอนนี้เราก็อยู่ในตาที่บลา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 โอ้ ไปยิงโก โอ้โหย
ที่ไหน
เออผมติดผมผมติดเออเฮ้อ ตอนนี้ผมโดน skill ใครไม่รู้อ่ะโอเคหายละ โอ้โหใครมันปาระเบิดมาฉีดฉีดฉีด เอาไปกิน เอาน้อยหนาไปกิน
บอสอยู่ไหน
ปลาน้อยหนาอยู่
ไอ้บอสอยู่ไหนอะ
ไม่ทราบอะครับ
หนองน้ำเหรอ
ไม่แน่ใจ จริงๆนะเนี่ย
ทำไม
เมื่อกี้เราก็กดมั่วเหมือนกันอะ
ทำไมป้ายห้าคนเล่น ป้ายห้าคนเล่นโคตรน้อยเลย
เราใช้เอ็ม ศูนย์หก อยู่ โอ้โหโอ้โหเอ้ย
อืมเจอคนเจอคนละ
โอ้โห ตายแล้ว
นั่นเองวะ
นะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้สาย hunter นะครับตึ๊บตึ๊บมัน
มันบินได้เหรอ
อ๋อ มันเป็นไรเฟิลเว้ย hunter อะ ตึ๊บตึ๊บ
ไม่ทำไมมันมันมีคนบินได้
อ๋อ
ทำไมบางคนมันบินได้วะ
โอ้โห เจอเดโมแมน เอฟ ยู
พอแล้วด้วย
ตอนนี้ผมเลือกใช้ Survivor นะฮะ โอ้มีคน
บอรอเราด้วย เปิดโคเลย
อ๋อมันมันมีทีมว่ะ ชิดชิดชิดเออเฮือตาย โอเคนะตอนนี้ผมใช้ Assassin Robot อยู่นะครับ
เพราะว่าเห็นคน
โอ้โอ้ เหี้ย
What the fuck
What the fuck is this What the fuck is this โอ้เอือดอะไรวะ โดนเด้งเลยอะ What the fuck is this
คุณไม่สามารถบินในเซิร์ฟเวอร์ได้
ตอนนี้ผมเป็นสายอะไรก็ไม่รู้อะแต่มีมี pickaxe อะมี pickaxe อะไรนะ pickaxe diamond นะฮะ มันดูไม่เหมือนจริงอะฟืบฟืบ
โอ้ วันนี้ก็บินได้นะ
เอาสายนั้นอีกแล้วเหรอเดี๋ยวก็โดนแบบโดนเฮือโดนเดี๋ยวก็โดนแบนหรอก
แต่ผม มี spy ด้วย มันน่ะถ้ามันล่องหนได้ยิ่งดีเลยนะบอส
เออ อ๋อแหละ
เอ็งเลือกเลือกได้
แต่ spy มันเล่นยากหน่อยนะว่า
เลือกป้ายไหน
spy มันแบบเลือดมันน้อยมากอะ
เหรอเอ็งป้ายไหนอะ
ไม่รู้อะผมกดมั่วละ ตอนนี้กำลังฟิลฟัว
บอสบอก spy
spy เล่นยาก spy เล่นยากมันมันเลือดน้อยเอ้ยมันเกาะไม่ดี
เออมาเหอะ เราชอบ เกาะไม่ดีก็ชอบ
Agent Agent Pistol นี่แรงปะ
เราสายบุก ฮะ
Agent ใส่ agent อะแรงปะ
อันหนึ่ง
Agent
เน็ตเรา เน็ตเรา noob มาก
อ๋อ
เรามาเล่น spy
โอ้โห
spy กัน
โอ้ยเล่นยากเอาละครับเมื่อกี้ผมฆ่าสายไพโลได้โอ้โหอย่าเพิ่งกูยังไม่ได้อธิบายท่านผู้ชม รอก่อนโอ้
โคตร มันคล้ายๆนี่เลย
เวลายิงอ่ะโคตรแหลกอ่ะ
พอเทสอะ
เออ อือฮือตายแล้ว
เหมือนมาก
เนี่ยเมื่อกี้จากสี่คิวนะห้าคิวแล้วโอเค โอ้โหอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงกู
คืนนี้จะ โอ้ยมีคนล่องหนว่ะมีสายล่องหนว่ะ มีสายล่องหนนะบอส spy ใช่ป่ะล่องหนเนี่ย
ไม่ไม่ spy ไม่ลองหนเอ้ยกูลองเขาลองเล่นเป็นคุณหมอบ้างดีกว่า
เย้ได้แล้วหนึ่งคิว
เอ้ยวันนี้เราคือคุณหมอ ตอนนี้ผมลองเล่นเป็นคุณหมอนะฮะท่านผู้ชม
อุ้ยโหโหดมากแท้งโคตรเก่งอ่ะ
แทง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 วิ่งโคตรยากอ่ะ
เอ็งเป็นหมอเหรอ คุณหมอทำอะไรได้
เออเป็น medic เป็น medic เว้ย
เราเป็น บัณฑิตบัณฑิต เป็นบัณฑิตก่อน
Medic
โดนฟันบัณฑิตโดนฟัน
Medic ด้า come on baby นั่นเสียงสเกลนะด้า
ไม่ไหวอ่ะมัน
come on ไปกุติตอนนั้นผมติดทีมฟอร์เทนะตอนนี้
ทูเปอร์นี่คืออะไรวะทูเปอร์คืออะไร
ฮะ ฮะ
ทูเปอร์ทูเปอร์
น่ากิน น่าจะไม่รู้ได้อะไร
ทูทูเปอร์นี่ยูทูบเบอร์ป่ะ
ไม่รู้เว้ย
ทูเปอร์นี่พวกเราป่ะ
ไม่รู้
เออ เล่นทูเปอร์อยู่ทูเปอร์
เฮ้ยตอนนี้เราไม่เจอใครเลยวะ
ทูเปอร์ที่ถูก
อ๋อเจอละ โอ้เฮือตายแล้ว
ตอนนี้เวลา
มาบอมมา
ห้าทุ่ม สำหรับวันนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งบอม บอมได้กี่คิว
เราเหรอ
อ่าฮะ
เราจะมาวัดกันใช่ไหมว่าอยู่
ใช่
บอสต้องแพ้แล้วเรา
<laughs> กี่คิว
เออ ยู เอส ซี รันเปิดแล้วอู้
บอมได้กี่คิว บอมได้กี่คิว
เดี๋ยวดู ไปบอสกลับก่อน เดี๋ยวกด ยู เอส ซี รันก่อนแป๊บนึง
บอมบอมได้กี่คิว
มันยังไม่ขึ้นว่ะ
ไม่ไม่เอ็งไม่
บอส ยู เอสซีรัน
ตอนผมได้ห้าคิวนะ ประมาณยี่สิบบอมมันน่าจะได้แค่คิวเดียว เท่าที่เมื่อกี้มันบอกนะครับ โอเค วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะ
มั่วมั่วมั่ว
สวัสดีครับ